รุ่งนี้วาเลนไทน์
โอ้โหเออครบกำหนดใช่ไหม
เออใช่ไหม ครบกำหนดพันกิโลนะคะ เดินทางจากนี่เขื่อนป่าสักไม่ใช่เขื่อนป่าสักนะเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ที่นครนายกจะไปหารักแท้นี่ที่สตูล
ค่ะ ลงใต้ไปเลย
ลงใต้แกเดินเป็นพันกิโลนะพี
เดิน่เป็นเดือนแล้วว่า
เดินเป็นเดือนแล้ว ล่าสุดเหลืออีกหกสิบกิโลจะถึงค่ะ ก็เป้าหมายแกวางไว้ว่าจะไปสู่ขอวันวาเลนไทน์พอดี
อืม
ลุงแมวจ๋าหรือว่าลุงสุเทพพร้อมจิตในวัยห้าสิบหกปี น้ำหนักแกลงด้วยนะด้วยความที่เดินทั้งวัน
โอ้โห
<laughs> แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตามอยู่ข้างทางเนี่ยนะส่งข้าวส่งน้ำให้ลุงแกกินด้วยนะ
กำลังใจเพียบอ่ะ
กำลังใจเพียบล่าสุดออกจากจุดโรงแรมรีสอร์ทแล้วนะคะก็คือใบแพรรีสอร์ทที่ตำบลทุ่งกระบือย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ มี เอฟ ซี ตัวเล็กตัวน้อยดูข่าวแล้วจำได้
เออขอถ่ายรูปด้วยใหญ่เลย
ขอถ่ายรูปใหญ่เลยนะคะคือที่อาจจะถึงกำหนดช้าลงเพราะว่าแวะถ่ายรูปกับ เอฟ ซี บ่อย
อืมแต่เอาหน่าให้ถึงวันที่สิบสี่อ่ะพรุ่งนี้อ่ะ
<laughs> พรุ่งนี้แล้วเนอะ พรุ่งนี้แล้วหกสิบกิโลถึงอยู่แล้วล่ะ
อย่าแอบขึ้นรถนะ
<laughs> เดินวันหนึ่งก็ ห้าสิบหกสิบ กิโลถือว่าเยอะนะคะทั้งหมดอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลค่ะเอาเป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันนะคะเชื่อว่าวันนี้เดินต่อเนื่องกันไปจนถึงวันพรุ่งนี้เดินต่ออีกแค่สามสิบกิโลก็จะถึงบ้านของแฟนสาวแล้วนะคะเอ้ย เราคงได้เห็นนะคะว่าพบกันครั้งแรกจะเป็นอย่างไรถ้าไปถึงจะไหว้ก่อน <laughs> บอกจะยกมือไหว้แฟนก่อนเพราะว่า
ก็แก่กว่านี่
แฟนแก่กว่า
เออ
ถามเขาไงว่าอย่างแรกจะทำอะไรลุงแมวพอไปถึงบอกยกมือไหว้ <laughs> แล้วก็จะขอหอมแก้มไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่านะ
เออ อืม
อืมฟังลุงแมวหน่อย
สิ่งแรกที่จะทำเมื่อเจอหน้าแฟนแฟนสาวเนี่ยเราจะทำอะไร
โอ้ยยกมือไหว้ก่อนเลยขอบคุณเลย <laughs> ยกขอบคุณเขาเลย <laughs> ยกมือไหว้ขอบคุณเขาเลยเพราะว่าเขาเป็นพี่เรา เป็นพี่เราสามสามปีนะครับ แล้วก็ขอหอมแก้มทีนึง <laughs> แล้วก็ไปจดทะเบียนนะครับ
อืมยังนึกภาพไม่ออกเลยวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่
ถ้าพูดเรื่องเงินก็ พูดกับเขาไม่ได้ครับเขาไม่ชอบ
อืม
ลุงแมวก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้แน่นอนเรามีภาพมาฝาก
เป็นการดูแลกันเนี่ย
เออลุ้นตามไปด้วยแล้วผู้หญิงบอกแล้วไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องเงินคือลุงแมวเองอ่ะเขาก็ดีใจนะบอกว่าคือคบกันอ่ะ
แน่ๆ
ตัวเขาอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่มีสินสอดสักบาทหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มีแต่หนี้สิบกว่าล้าน
เดี๋ยวก่อน
<laughs> แต่ผู้หญิงบอกว่าไม่ต้องมาพูดกันเรื่องเงินเลยเออเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันเป็นของนอกกายจริงๆนะคะ
เออ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด